สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะพบกับเกมในช่อง SGChanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เกมแต่งหน้ามาแล้วเห็นไหมเออ วันนี้เกมจะมารีวิวเกี่ยวกับโลชั่นตัวหนึ่งที่ตอนนี้คือแบบเป็นกระแสมากแต่ไม่ค่อยมีรีวิวเกมก็เลยเอามารีวิว นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ Mistine Mistine Lotion Super Nano Whitening อ่ะฮะ มันบอกว่าโลชั่นขาวทาปุ๊บขาวปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองกัน อันนี้เกมก็จะลอง ขอแกะก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูแขนก่อน อันนี้คือแขน แขนของเกมทั้งสองข้างที่เป็นเบสที่ทากับ อ่าโลชั่นของเกมปกติทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ อืม ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ สองข้างเท่ากัน เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเกมจะทาข้างนี้ เนื้อครีมเป็นประมาณนี้ ข้นไม่ไม่ข้นไม่เหนียว ไม่ข้นไม่เหนียวมากไป อ่ะ เดี๋ยวลองเกลี่ยดู เกลี่ยง่ายอยู่ เหมือนโลชั่นทั่วไปอะแหละ อืม อ่ะ เราจะมาลองทาทั่วแขนดูนะคะ แป๊บหนึ่ง อุ๊ย ใส่เยอะไปหน่อย เดี๋ยวจะกอให้แล้วกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ข้างที่ทา มือ มือที่ฝ่ามือที่ทาเนาะ เออ อ่ะ เราจะมาเทียบกัน เกมก็ยังไม่เห็นกัน จึง เออ มันก็แค่เนียนขึ้นขาวขึ้นแบบนิดนึงอ่ะ ด้วย ด้วยความที่เกมเป็นคนขนเยอะด้วยหรือเปล่ามันเลยแบบ แต่มันก็ขาวขึ้นแบบ a little bit อะเนาะ เออ เดี๋ยวขอดูส่วนผสมกันนะ เออ มันเป็นเขาบอก
ว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิวขาวขึ้นทันที พร้อมกับการบำรุงผิวด้วยแคปซูลอัจฉริยะ เออ แล้วก็มี Glutathione แล้วก็ผสาน Double U Double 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 UV Filter ซึ่งเขาไม่บอกว่าป้องกัน ยู วี เอ หรือ ยู วี บี อะไรแค่บอกว่าเป็นป้องกัน UV Filter แค่นั้นเอง แล้วก็มีสารสกัดต่างๆ อะไรแค่นั้นแหละ เออ ปริมาณที่เขาให้มาคือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ในราคา ยี่สิบห้า บาท
หาซื้อที่เซเว่น อืม ก็ อื โดยส่วนตัวนะก็คือถามว่า ขาวขึ้นไหมมันก็ แลดูรู้สึกว่าขาวขึ้นแบบ จิ๊ดนึงอืมไม่ได้แบบ ไม่ได้ขาวแบบ เหมือนบีบีทาตัวหรืออะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะทดสอบก่อนว่ามัน จะติดเบาะรถไหมถ้าแบบว่าต้องไปนั่งรถผู้หรืออะไรอย่างงี้เนาะมันจะติดรถหรือเปล่า ทดกับ ทดสอบกับไอ้นี่เลยเนี่ยแหละ เห็นไหมอะ ก็ไม่นะ โอเคสรุปก็คือไม่ติดไม่ติดเบาะรถนะถ้าเป็นเบาะผ้าเออก็ คลายกังวลได้หนึ่งข้อละเออ อืมแล้วก็อะไรอีกอะ กลิ่นเป็นกลิ่นแบบ หอมอ่อนๆบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนเออเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆอืมแต่ไม่รู้ว่ามันจะกันน้ำหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันจะกันน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเกมจะลองเอาทิชชู่เปียกเช็ดดูเอาทิชชู่เปียกเช็ดดูแล้วว่ามันจะเห็นผิวที่แท้จริงของเราหรือเปล่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวเกมเอาทิชชู่เปียกมาค่ะทิชชู่เปียกมาแล้ว เราจะมาทดสอบกันว่าถ้าเราเช็ด แล้ว มันจะหายไปหรือเปล่า อืมมันจะเหมือนบีบีหรือเปล่า โอเค เออ มันก็จะมีคราบแป้ง เหมือนเป็นคราบแป้งติดออกมา มันก็ใกล้เคียงกับผิว ที่นี่เนี่ย บริเวณนี้คือที่เช็ดออกเนี่ย มันก็เหมือนกับผิวเราเลย เออ ประมาณนี้ ก็มารีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะ Mistine Lotion Super Nano Whitening บำรุงผิวให้ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทาปุ๊บขาวปั๊บนะคะ ตัวนี้เขาบอกมาว่าอย่างนั้น ซึ่งมันก็ทาปุ๊บขาวปั๊บจริงๆอะแหละ เออ ก็ ยี่สิบห้า บาท หาซื้อที่เซเว่น ก็ถือว่า อืม ก็โอเคถือว่าใช้ได้อะทาแล้วรู้สึกว่าผิวขาวขึ้นนิดนึงดูแบบผ่องเวลาแบบออกแดดแค่แบบ แค่ feel แบบเราต้องการแบบผิวแบบผ่องเวลาออกแดดอะไรเงี้ยอ่ะใช้ตัวเนี้ยได้ไม่จำเป็นต้องแบบ บี บี ทาแล้วมันจะวอกทาออกแดดทาทาเป็น everyday ก็ได้เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเกมไม่มั่นใจว่าอ่าตัว ยู วี เขาเป็น ยู วี ประมาณไหนกันแดดได้ประมาณไหนเราควรจะมีกันแดดของเรา เราควรจะมีกันแดดเป็นของ ของเราเองด้วยเพื่อเป็นการบล็อกหนึ่งชั้นก่อนแล้วค่อยทาตัวนี้ทับเป็น top อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนั่นแหละโอเคใครที่ชอบก็เป็นคลิปตัดสินใจแล้วกันเนาะเออไปหาตามดูในเซเว่นนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่นะจ๊ะ มั่ว